แล้วปุ๋ยปุ๋ยคอกนี่ใส่อย่างนี้ถูกหรือผิดครับ
ใส่อย่างนี้ใส่ได้ครับไม่ผิด ถูก
อ๋อ
ครับแต่ถามว่าใส่เยอะไหมพี่เขาใส่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่ดินพี่เขาไม่ดีแล้วตอนที่ใส่เนี่ยตรงนี้มัน slope ลง
ครับ
จะไม่ค่อยมีปัญหากับรากทุเรียน
อ๋อครับ
อืม
แต่ถ้าใส่แล้วตรงนี้เป็นแอ่ง
เรียบร้อย
น้ำที่ไหลจากปุ๋ยเข้านี่เรียบร้อยครับ
อาจารย์ครับ
ครับผม
เอ่อผมอยากรู้ว่าไอการปลูกต้นคู่ต้นเดียวนี่ดีดียังไงไม่ดียังไง
ต้นคู่นะครับ ถามว่าดียังไงต้นคู่เนี่ยเราปลูกสองต้น เราเรียกว่าเก็บผลผลิตเก็บเกี่ยวแล้วนะ ถ้าเราทำขึ้นมาดีทั้งคู่
ครับ
ต้นทุนเราสูงกว่าแต่เรามาหักลบกันแล้วเนี่ยผลผลิตจะเพิ่มขึ้นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ได้มากกว่าได้มากกว่าเดียว
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้มากกว่า
อ๋อได้มากกว่า
ใช่
ก็ดี
ต้นเดียวมีข้อดีคือดูแลง่ายแต่งทรงอะไรได้สวยดี ต้นคู่กิ่งที่หันมาณตอนเนี้ยที่แต่งมาตอนเนี้ยที่คนที่ปลูกมาเนี่ยอันนี้ก็ผิดแล้ว
ครับครับ
ผิดเพราะอะไรเพราะปกติตอนเล็กๆอย่างเงี้ยเอาเลี้ยงขึ้นมาหันมาชนกันก็ต้องตัดทิ้งใช่ไหม
ครับครับ
จะต้องหันไปทางนู้น
อ๋อ
มันจะเริ่มต้นกระบวนการตั้งแต่การซื้อต้นมาปลูกหันกิ่งให้ถูกตั้งแต่ตอนปลูก
อ๋อครับ
ถ้าเราหันผิดอย่างเงี้ยหันผิด
ก็ชนกัน
ชนกันพี่ต้องมาตัดทิ้งเปล่า
ก็เสียของอีก
ครับ
ๆเสียของ
เสียเสีย
อ่าเสียเวลา
เสียเวลา
เสียเวลา
ครับ
เสียแรง
ไม่ได้เสียเวลาอย่างเดียว
เสีย
ยาที่ฉีดไปเนี่ย
เสียอีก
เสียอีกคนงานที่มาแต่งกิ่ง
เสียค่าจ้างอีก
เสียอีกอ่า
ครับ
แต่ถ้าเราเริ่มหันถูกมันอาจจะมีกิ่งหันมาบ้าง
อ๋อ
แต่ก็แต่งน้อยกว่าเพราะเราเลือกเอากิ่งที่ดี
อ๋อ เวลาได้ก็ได้มากกว่า
ไปทางโน้นได้มากกว่าอ่า
อย่างสองต้นนี่ถือว่าสมบูรณ์ถือว่าโอเคไหม
ไม่โอเค
เพราะ
จากสภาพการดูแลมาไม่ดีครับ
กิ่ง
น่า
ครับ
เพราะมันติดหันหากันใช่ไหม
อ่าหนึ่งหันหากันสองที่เราเลี้ยงมาเนี่ยมีทั้งเชื้อรา
สอง
ครับ
มีทั้งแมลงกินยอดมีทั้งไม่แต่งกิ่ง
มีแน่ มันพุ่งมาโตมาแตกมานี่นี่อันเนี้ย
ครับ อ่าแต่ถามว่า พอใช้ได้ไหม กับการที่คนไม่เคยปลูกทุเรียนเลยมือใหม่
เรามือใหม่ มือใหม่มือใหม่
ก็คือใช้ได้ไม่ได้ขี้เหร่จนขนาดว่าต้องฟันทิ้งอ่าแบบนี้ไม่ฟันทิ้งแต่แบบที่ฟันทิ้งคือแบบนี้ครับนี่
เออ อ๋อครับเอาเหมือนกัน
แบบนี้ ไม่ต้องฝืนเลี้ยงไปครับ
ครับครับ
ไม่มีประโยชน์อะไร
ครับ
ทำไมมันถึงไม่โต
ครับ อ่าอันนี้
มันมียอดอุดมาเลยเนี่ย
ขึ้นมาก็จริงแต่ระบบรากเขาเสียไปแล้วเพราะเขาอายุเยอะอ่ะพี่มาดูฝั่งนี้เพราะอะไรทุกอย่างมีสาเหตุครับนี่ครับ
เออ ฮะ
อ่านี่ครับผมมีสาเหตุใช่
อืมแผลเวอร์วะแผลเวอร์วะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นแผลเหมือนที่เราเคยดูกันเมื่อกี้แต่เขาบีบรักษาตัวเองมา
ครับ เอาออกไปเลยนะหลอด
แต่ถามว่ามันอยู่แบบนี้อันนี้คือรากขดหมดแล้วไม่เชื่อพี่
มันจะไม่โตใช่ไหม
ไม่โตแล้วพี่ถอนดูได้ ถึงโตมาก็ให้ผลผลิตไม่
ครับ
ไม่ได้
ถึงไม่ถึงครึ่งหนึ่งของไอ้พวกนั้น
ครับ
ครับให้เหมือนคน คน
เออให้ปิด
พิการอ่ะคนไม่สมบูรณ์
โอเค
พอหลังจากนั้นเขาเป็นลูกเสร็จเขาก็จะกลับไปโทรมเหมือนเดิมอีก
อ่าโอเคงั้นเราไป
ครับ
อ่า
ต้นนู้นที่สมบูรณ์
อ่าไปเราไปกัน
แล้วปุ๋ยปุ๋ยคอกนี่ใส่อย่างนี้ถูกหรือผิดครับ
ใส่อย่างนี้ใส่ได้ครับไม่ผิด ถูก
อ๋อ
ครับแต่ถามว่าใส่เยอะไหมพี่เขาใส่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
แต่ดินพี่เขาไม่ดีแล้วตอนที่ใส่เนี่ยตรงนี้มัน slope ลง
ครับ
จะไม่ค่อยมีปัญหากับรากทุเรียน
อ๋อครับ
อืม
แต่ถ้าใส่แล้วตรงนี้เป็นแอ่ง
เรียบร้อย
น้ำที่ไหลจากปุ๋ยเข้านี่เรียบร้อยครับ
ครับครับอ๋อ
ตอนนี้ถือว่าโอเคนะสมบูรณ์ไหม
ต้นนี้ถือว่าโอเคยังอยู่ในเกณฑ์ที่สมบูรณ์แต่มันอาจจะไปเทียบกับคนที่เขาดูมืออาชีพอาจจะเทียบไม่ได้
สวยงาม
ครับ
อ่าเพราะใบไม่เนียน
แล้วอย่างนี้ อย่างนี้การตัดกิ่งถูกต้องไหม
อ่ายังตัดตัดแล้วแต่ตัดไม่พอ
ครับ
ต้องตัดอีก
ตัดอีกจะให้ตัดเลยไหม
อ่ะตัดเลยตัดเลย
ผมผมไม่ใช่ของสวน
อ่าถ้าถ้าตัดอีกเอามีดมาฟันตรงนี้เลย
ตัดเลย
<laughs> อ้าวไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ครับผม
พาเลย
อ่าเดี๋ยวตัดตรงนี้ครับ
ตัด
ครับ
ผมอ่าตัดออก
ไม่ได้ดู
อันนี้ก็อ่ะเดี๋ยวดูก่อนตัดกับหลังตัดนะ
ครับ
ตอนนี้ก็แต่งกิ่งทรงพุ่มใช่ไหมเขาเรียกใช่ไหม
ครับแต่งเอาทรงอ่ะอันนี้ต่ำ
แต่งเอาทรง ต่ำต่ำนี่เอาออกหรือเอาเอาไว้
เอาออกครับอ่ะอันนี้ออกก่อนเดี๋ยวขอดูไล่ทรงก่อนนะพี่
ครับ
อ่ะอันนี้ซ้อนอันนี้ซ้อน
อืม
ครับเอาออก
นี่
เขารู้เราไม่รู้เรื่องอะเนาะแหมพลอยสวรรค์นะ
พี่ก็อย่าเพิ่งเชื่อผมเดี๋ยวพี่ก็ดูวันที่ดูวันที่
อืมไม่ได้แล้ว ปรมาจารย์แล้ว
หลังหลังจากนั้น
อันนี้กิ่งกิ่งกิ่งนี้เอาออกทำไมต้องเอาออกกิ่งกิ่งเมื่อกี้เนี่ย
กิ่งเมื่อกี้มันตั้งครับพี่มันไม่ออกมันลูกมันไม่ดีครับอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ อ๋อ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 
ไม่ออกหรอก
มันตั้ง
มันมันมันพุ่งขึ้นนะ
เออ
ใช่มันพุ่งขึ้นมันก็ไปเบียดเขา
อืม อ้าว ปึ๊บ อ่านี่
นี่สงสัยไหมว่าทำไมผมตัดออก
ครับ
เพราะ
ผมต้องการให้มันนอน
อ๋อ
อ่าเพราะตัวเองมันห่อขึ้น
ไม่ อ๋อไม่
ครับ
ครับผมไม่ให้มันตั้ง
ให้มันตั้ง ก็อย่างนี้
อ๋อ
ไหนครับอันนี้พี่ต้องพี่ต้องปล่อยก่อน
จำไว้นะนะหลอด
อ่า
อ่าโอเคอย่างนี้ไม่เป็นไรครับอย่างนี้ไว้ได้
ไอ้อย่างนี้เดี๋ยวมันก็ออกมานี่เนาะ
อ่าเดี๋ยวมันก็แบพยายามแบถ้ามันยังไม่แบตั้งขึ้นหนีบมันแถวนี้อีก
ใช่ ครับครับ
วันหน้าตรงไหนใหญ่แบบนี้เราก็หนีบมันใหม่
ครับครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยว ได้รู้ครับมันไม่รู้จริงๆอืม
เดี๋ยวก็รู้
<laughs>
อ่ะอันนี้ซ้อน
รู้ตอนนี้รู้แล้วนี่
ครับอ่า
โอ้สวยงามเลยอ่าได้ พอตัดปุ๊บ แขนงนี่ไม่เอาไว้เลยใช่ไหม
แขนงในไม่เอาครับพี่ถ้าเราจะแต่งเราออกเลยครับแต่ถ้าเราไม่แต่งเราเลี้ยงไว้ก่อนจนกว่าเราจะพอใจกิ่งอ้วนพอใจเราค่อยตัดเดี๋ยวนี้ปล่อยนิดนิดนึง
ตอนนี้ก็ไม่สมบูรณ์หรอก เนี่ย
อันนี้
ได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วล่ะ
พอได้ครับพอได้พอได้อ่า
ได้อยู่
นะ
พอได้อยู่ครับนี่อ่ะ
ปีเดียวเนาะ
อืมสองแล้ว
ก็เราแต่งประมาณนี้ก่อนครับให้ให้ได้เหลี่ยมได้ทรง
อยู่กันตลอด ครับครับ ครับ
อ่า อันนี้ขึ้นแข่งกับเขาเอาเอาออกไปเนี่ย
อ๋อครับ
อ่า
เอาละได้วิชาตัดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวมันจะได้ออกนี้
เวลาตัดพี่อย่าตัดยาวแบบนี้ตัดให้สั้นๆเข้าไปนิดนึงนะ
อ๋อครับครับ
เหลือแต่ครึ่งเซนก็พอไม่ต้องเยอะ
ครับ ครับ
โอ้อันนี้สวยเลยนะ
พอเห็นเป็นทรงแล้วนะพี่นะ
อ่า ครับ
อ่าทีนี้พอเห็นเป็นทรงแล้วเนี่ย อาหารที่มันสูญเสียไปกับพวกนี้ มันก็จะมาเลี้ยง ให้พวกนี้ได้กินแทน
ครับ
ทีนี้ก็จะอ้วน ครับเวลาไว้ลูกเวลาไว้อะไรก็จะไว
ครับ ครับ
ครับ
อืม
เนี่ยมันเนี่ยมัน
ถามเนี่ยผมก็ชอบถามเนี่ย
เนี่ยเอาออกเยอะพี่มันเบียดมากเอาออกไปเลยครับ
อ่า ครับ
ถ้าเราไม่แต่งเขาเราปล่อยไว้เราเห็นมันกอดกันกลมๆสวยใช่ไหม
ครับ
ครับแต่ไม่ดีครับพี่เปลืองทุกอย่าง
อ๋อครับ อ๋อครับโรคด้วยนะใช่ไหม
มีผลดีอย่างเดียวอ่ะสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นก็คือสบายตาดีใจ
ครับครับ
<laughs> ครับผม พอพี่แต่งวันหนึ่งแล้ววันรุ่งขึ้นไงพี่มาฉีดยาลาด้วยนะ
ครับครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉีดเลย
เชื้อราใช่ไหม
ใช่ครับผม
ฉีดใส่แผลมันใช่ไหม
ใช่ใช่ฉีดให้โดนหมดแหละพี่รอยแต่งฉีดอะไรก็ฉีดทั่วๆไปแหละครับพี่
แล้วต้นนี้จะไปไหวไหมเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย
อันนี้เหรอถามว่าไปไหวไหมยังไปได้อยู่พี่ยอดสวยแล้วครับรากเดินดีแล้ว
ไปได้ ก่อนมันเป็นก้านธูปหมดเลยเนี่ยเป็นหมดเลย
รากเริ่มดี อ่ะแต่ถ้าอยากให้ดีกว่านี้ต้องแต่งครับเดี๋ยวค่อยดูว่าแต่งยังไง
ครับครับ
ออก
ขอบคุณมากเลยพลอยสุวรรณเอ้ยขอให้จงเจริญ
ครับ ครับท่านผู้ชมที่โทรมาถามผมนะครับว่า
อืม
ใบมันเป็นอันนู้นใบมันเป็นอันนี้นะครับแก้ยังไงนะครับผมก็แนะนำเบื้องต้นให้นะครับหายไม่หายนะครับขึ้นอยู่กับว่าท่านทำถูกหรือไม่ถูกแล้วก็ต้นทุเรียนของท่านสภาพมันไปไหวหรือไม่ไหวครับผม
ครับ ครับ
ไม่ไม่ได้ว่ามันจะหายร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกต้นนะครับ ได้ไหมได้ไหมพี่ว่าพอได้ไหมตรง
ครับ
อ่ะผมว่าพอได้แล้ว ถ้าตัดโหดมากกว่านี้ถามว่าได้ไหม อ่าเท่าที่ผมเคยตัดมามันจะชะงักครับ
อ๋อ
เหมือนกับอาหารร้อยเปอร์เซ็นต์เราตัดทิ้งไปเลยครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เยอะไปเราตัดอยู่ทิ้งประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับสิบเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์ค่อยๆตัดอย่าใจร้อน
นี่ กิ่งนี้กิ่งนี้กิ่งนี้ยังไง
ครับ
กิ่งนี้ก็นี่ครับพี่
อ๋อ
ตอนนี้ต้องเอานี้นะครับเอาตรงนี้
อ๋อ
อ่าเอาประมาณนี้มันตั้งขึ้นมาแข่งกับเขาแล้วเนี่ยทีนี้มันจะแบออกไปหมดเลยนะทีนี้ตอนนี้ก็แบลงนี้
ครับครับ ใช่
ครับ
เดี๋ยวอันนี้ก็จะไปของมันเขาเองเนาะ
ครับแต่เนี่ยเป็นต้นคู่อ่ะพี่เอานี้ออกก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวดูก่อนว่าต้นนี้รอบต้นมีแผลไหม
เนี่ยมันเพิ่งโตมานี่นี่นะมาหลอด
อ่ะ รอบต้นไม่มีแผล
มันเป็นก้านถูก
ครับแต่ถ้าอันนี้จะเอาต้นคู่อันนี้จะต้องตัดทิ้งตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยทิ้งหมดเลยเนี่ย
อ๋อครับ
คู่นี้นะไม่ให้มาเบียด
ครับ ครับ
ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
ไม่ให้เบียด อันนี้เราแต่งช้าไปครับถ้าคิดจะทำต้นคู่
อืม
ครับ
ไม่รู้เรื่องเลย แหม
ได้ขนาดนี้ก็เอาแล้วพี่
ฮะเนาะ
อ่าพี่ไม่เคยทำอ่ะเนาะเราไม่คนไม่รู้อะครับพี่อ่า
ครับโอ้ย ทีแรกใส่ปุ๋ยน็อกหมดเลย โอ้โห เขาไปใส่โคนไง
ถ้าไม่ถ้าไม่นก ถ้าไม่นกปุ๋ยผมว่ามันเสมอกันหมดอ่ะ
น่า
มันนกปุ๋ย
ใช่
ตอนนั้นใส่ปุ๋ยเยอะเลยใช่ไหม
ใส่โคนมัน
ใช่ให้เขาใส่อะไรอะ
โคนเลย
เออใส่โคนเลยนก
ดีนั้นดีนะมันฟื้นขึ้นมาได้
อืมเรื่องคืน
เอากลับกลับมาหน้าถือว่าดีเลย
ผมเอาน้ำฉีดออก เอ๊ะปุ๋ยนี่มันไม่ไปไหนนะลงดินนะ
อยู่ที่ถ้ามันตกเยอะมันก็ไปตามเนี้ยพี่ดูจากหญ้าพี่ดูสีหญ้าเห็นไหมนะ
เหรอ อ๋อครับ
น้ำที่ไหลไปเห็นไหมหญ้าเขียวเห็นไหม
ครับครับ
อ่าแสดงว่าปุ๋ยไปถึง ครับหญ้าจะเป็นตัวบอกเราดีเลยพี่
อ๋อ อ๋อครับ
ครับ ทุเรียนจะเป็นตัวบอกเราว่างามไม่งามนี่คือบอกเลยว่าปุ๋ยถึงไม่ถึง
ครับ
บอกเลยว่าปุ๋ยขาดปุ๋ยเกิน อ่ะอันนี้ก็แต่งได้เท่านี้พี่
อ๋อครับ
ครับอันนี้คือเบื้องต้นก็ต้องเอาประมาณนี้
ครับ
สุดท้ายถ้ามันไม่ดีพี่อาจจะต้องเอาต้นนี้ออกเพราะว่าอันเนี้ยพี่ขึ้นฟอร์มสวยแล้ว
ครับ ครับครับได้
ถ้าพี่มาตัดอันนี้ทิ้งอีกแม่ไอ้ต้นนี้ไม่รู้เลยว่าจะไปถึงไหน
อ๋อ ได้ได้ครับ
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวดูอีกสัก
นายขอบคุณมากขอบคุณมากคุณพลอยตะวันนะ
ระยะก่อน ถ้าดูสักระยะหนึ่งผมออกแน่
แม่
ครับปกตินะครับระยะนี้นะครับการใส่ปุ๋ยนะครับเพื่อนๆที่มีทุเรียนนะครับอันนี้พี่เขาใส่ปุ๋ยขี้วัวไปแล้วก็จะต้องเว้นปุ๋ยเม็ดก่อนทิ้งไปสักประมาณหนึ่งเดือนก็ได้เพราะว่าปุ๋ยเม็ดนี่ก็เท่ากับไนโตรเจนเยอะเลยอาจจะมีถึง ถ้าเป็นสูตรก็ไนโตรเจนตัวหน้าสูงแล้วกันเราอย่าว่ากี่เปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราก็บอกไม่ได้แต่รู้ว่าไนโตรเจนสูงการให้ขี้วัวมากๆเนี่ยอาจจะซ้ำใส่ขี้วัว ใส่ขี้วัวเดือนหนึ่งเว้นอีกเดือนครึ่งมาใส่ขี้วัวเว้นอีกสองเดือนมาใส่ขี้วัว มันจะเยอะเกินไปครับทำให้ทุเรียนเขาเรียกว่ากิ่งมันได้รับแต่ไนโตรเจนมันจะเฝือใบกิ่งมันจะห้อยความแข็งแรงมันจะน้อยลงครับวิธีการแก้ไขก็คือเราอย่าไปใส่บ่อยอาจจะใส่สัก
อืม
ห้าหกเดือนใส่ครั้งหนึ่งสำหรับขี้วัวหรือปีหนึ่งใส่แค่สองรอบเลือกใส่ในช่วงที่ฝนไม่ชุก
ครับ ครับ ครับ
หรือ มีฝนพอประมาณแล้วก็เลือกใส่ห่างจากโคนต้น ให้มากหน่อยแต่สามารถคิดว่าเราใส่ปุ๋ยขี้วัวไปเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ทุเรียนกินยี่สิบพอ
นี่เดี๋ยว
ให้ให้หญ้ากินกับรักษาดินด้านนอกไว้ให้อีก สามสี่ เดือนเขาค่อยๆออกไปกิน แต่ไม่ต้องเยอะ
เอ๊ะใส่ใส่เผื่อไว้ข้างนอกนี่ได้ไหมก็ได้เนาะ
แล้วก็ใส่ปุ๋ยเม็ด ใส่ได้แต่พี่จะไม่ได้ประโยชน์จากเนื้อปุ๋ย
เหรอ อ๋อ
แต่พี่จะได้ประโยชน์ดินดีแล้วก็เวลาพี่ฆ่าหญ้าฆ่าอะไรอ่ะให้หญ้ากินไปหญ้าตายก็เป็นปุ๋ยอย่างนี้ได้เพิ่มจุลินทรีย์ในดินได้
ครับ อ๋อ ครับ
แต่ถ้าพี่ไปให้โดยตรงกับอันเนี้ยไม่โอเคแต่พี่จะรักษาแถวนี้ไว้เลี้ยงเอาไว้ให้ทุเรียนพี่โตปีหน้า
ครับ อ่า ครับ
มาทำให้ดินดีเพราะไม่ใช่ว่าใส่ขี้วัวปุ๊บเดือนเดียวดินมันดี
ใช่ครับ
ต้องใช้เวลาเป็นครึ่งครึ่งปีเหมือนกัน
เนี่ยผมกะจะใส่แถวนี้ให้หมดเลยเนี่ย
ใส่ได้เลยพี่ถ้ามีนั่นใส่อ่าแต่บางคนเนี่ยเขาบอกใส่ไปทำไมอ่ะหญ้ากินเขา
ได้นะ
เสียตังค์ฟรี
ครับไม่เป็นไร
ครับ บางคนคนเราคิดไม่เหมือนกันครับพี่เหมือนพี่มีอาหารวันนี้เขาให้พี่มา
ใช่ครับ ครับ
หนึ่งลังพี่กินไม่หมดพี่เอาไปแบ่งพี่คนนี้
ครับ
เดี๋ยววันหน้าพี่คนนี้ก็ไม่ให้พี่เอ้ยให้พี่
ครับ
<laughs> ครับผม โอเค
เนี่ยเดี๋ยว
แล้วขี้ไก่นี่ได้ไหม
อ่าใส่ได้ครับพี่ทุกปุ๋ยทุกชนิดสามารถใส่ได้แต่ต้องใส่ให้เป็น
อ่า
ใส่ให้น้อยอย่าใส่เยอะปีนึงอย่าใส่บ่อยบางคนใส่บ่อยครับแต่ตอนที่เขาใส่ที่แรกอ่ะ
สารวัตรมิตรอ่ะ
หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งมันงามแต่พอหลายๆครั้งมันเกิดปัญหาพี่จะหาสาเหตุไม่เจอพี่จะไม่นึกถึงขี้ไก่ พี่จะลืมมันไปแล้วเพราะพี่เคยใส่มันงามแต่พอวันมันทรุดพี่จะไม่รู้
เออ
บางทีสภาพหลุมสภาพต้นเรามัน เป็นแอ่ง
ไม่เท่ากัน
น้ำมันเยอะปีนี้ฝนมากปีนี้ฝนน้อย
เดี๋ยวเรา เออเดี๋ยวผมจะสั่งใส่เผื่อไว้ไม่เป็นไรหรอก
หรือบางทีกายภาพทางดินทางอะไรมันเปลี่ยนไป ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมแต่ใส่ได้ทุกชนิด
แล้วก็อีกเรื่องนึง
ดีดีนะครับพลอยสุวรรณครับใส่ไว้
ใส่ได้
อ่า
อ่าใส่ได้ไม่ใช่ใส่ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เสียหายมากแต่ทางนี้ทางนั้นก็ให้พี่ใส่ปีหนึ่งไม่เกิน
ครับครับ
สองครั้งพี่จะใส่ใส่ไว้สองครั้งพอให้มันมีเวลาย่อยสลายตัวมันเองให้หมดก่อน
ครับ
อ่าแล้วก็ ที่ใส่ห้ามให้ น้ำที่ใส่ตรงนี้ย้อนกลับนะ
ครับครับอ๋อครับครับ
จะต้องออกอย่างเดียวอ่าอย่างนี้ได้ ไม่ต้องบ่อยแล้วแล้วก็ถ้าจะให้ดีกว่านั้นนะพี่ไตรโคเดอร์มา
จำไว้ อ๋อวานวานอยู่เนี่ย
หว่านเข้าไปด้วยเดือนละครั้งใน
ครับ
เม็ดเป็นเม็ดใช่ไหม
ที่ที่มีน้ำเป็นผงครับ
ไม่ใช่มันผง
หรือเป็นน้ำก็ได้เอ้ยเป็นเม็ดก็ได้มันจะมีแบบเม็ดแต่แบบเม็ดจะไม่เข้มข้น
เนี่ยผมว่า วานหมดเลยครับเนี่ยไงเนี่ยเนี่ย
อ่าพี่หว่านใส่ได้เพราะตัวนี้ก็จะช่วยควบคุมราที่ไม่ดีไม่ให้เกิด
ครับ
เอาแล้วอีกข้อหนึ่งเอ่อกากน้ำตาลได้ไหม
ครับ อ่าผมไม่แนะนำแล้วกันกับทุเรียน
อ๋อ
ถ้าเป็นพวกมะม่วงมะม่วงไม่เป็นไรเขาทน ครับกากน้ำตาลนี่เป็นตัวที่เรียกรา
ครับ
ครับผม พี่เอามาใส่ที่แรกพี่รู้สึกว่ามันงามแต่ถ้าใส่นานๆไปมันตกค้างเพราะว่าเราจะไม่รู้ว่ามันพอดี
อ๋อ ครับ เนี่ย
เมื่อไหร่ ครับ
แต่ใส่ได้ใส่ได้น้อย
นิดหน่อยนิดหน่อยอ่าลดต้นทุนแต่ผมถามว่ามันไม่มีความจำเป็น
หยอดหยอดก่อนนะ
อ๋อ
ครับกากน้ำตาล
ครับ
พี่ใช้อ่ามูลสัตว์หมักจะดีกว่า
แต่แกบแกบ แกบแกบแกบข้าวได้ใช่ไหมแกบลงสีเนี่ย
ใส่ได้แต่ถามว่าพี่จะใส่ประโยชน์เอาอะไรมัน
ครับ
อ่าจะเอาอะไรถ้าพี่ไปคลุกดินเอาความร่วนซุยได้แต่เอามาโรยข้างบนอย่างเงี้ยถ้ามีเหลือเอามาใส่ได้แต่ถ้าไปซื้อมาใส่ผมว่าไม่คุ้ม
<laughs> ครับ
<laughs> ครับเราต้องต้องเอาทีละอย่าง
กระจ่างไหม ถามให้ถามให้ทุกซอกทุกมุมเลย
ครับ <laughs> ครับผม
ล้วงลึก ล้วงล้วงล้วงกลับเลย
ครับผม
ถือว่าโอเคเนาะ มือใหม่
เนี่
ก็โดยรวมนะฮะลองดูไปทั่วๆไปครับต้นโตมีครับต้นไม่โตมี
ย เนี่ยผมก็มาลง
ครับ มันอาจจะมีหลายอย่างหลายแง่มุมในการดูแลนะครับ
เนี่ยเอามาปลูกซ่อมซื้อจากพลอยพลอยสุวรรณมาแล้ว
ครับอันนี้ไม่สวยแล้วพี่
แตกแล้ว เหรอ
อ่าแต่ไม่สวยครับอันนี้ก็คืออ่าดูจากน้ำเนี่ยต้นนี้น้ำอาจจะ อาจจะมีบางช่วงที่ที่ไม่พอแล้วก็คือการปลูกที่แรกมาปลูกอันนี้คือช่วงแล้งนะ
ครับ
ครับอาจจะไม่ค่อยงามพี่แต่ไม่ตายครับเริ่มแตกแล้ว
ครับ
แต่ถ้าเป็นผมทำให้ดีอันนี้อันนี้ผมจะกางแสลนขึ้นมานิดนึง
อ๋อ
อ่า
เอ๊ะ
โอเค
ปลูกได้สองสามเดือนนะนะ
ครับ
น่าใช่ใช่
ครับอย่างต้นนี้ยังเลี้ยงไว้ได้ครับ
นะ
อ่าต้นนี้ยังเลี้ยงไว้ได้ อ่ะบางคนปลูกไปแล้วเนี่ยบางคนแค่เห็นแค่นี้ก็ดีใจแล้วของฉันแตกยอดดีอะไรดีอ่ะอันนี้แก่ตัดครับอันนี้แก่ตัดครับ
ครับครับ ครับ ครับ
อ่ะอันนี้ตัดออกให้หมด
ครับ
เนี่ยบางทีเรายังไม่ต้องไปทำอะไรพิเศษเพิ่มเติมมากมายครับแค่พี่ตัดแค่นี้ทุเรียนพี่ก็ดีขึ้นได้
ครับ
ครับของใครที่มีทุเรียนลักษณะอย่างนี้อย่างที่กล่าวมานะครับลองไปทำดูนะครับผม อาจจะไม่ได้ดีขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็จะช่วยให้คนที่ทำถูกต้องนะครับจากที่มันไม่ดีอาจจะดีขึ้นมามั่งสำหรับต้นที่มันยังไหวอยู่นะครับแต่ถ้าต้นมันเกินการเยียวยานะครับก็สามารถถอนทิ้งและเปลี่ยนได้เลย
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับ